ก็บริเวณตรงนี้นะครับก็เป็นโรงสีข้าวนะครับที่ เนี่ยครับ จ่าก็มาเก็บ นี่ครับ เป็นข้าวเปลือกนะครับที่เราจะนำไปเผานะครับ นี่ก็จ่าก็พามาชมโรงสีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับก็อยู่กับช่องจากไข่เกษตรชาวบ้านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ จ่าก็จะมา ทำแกลบดำนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมในส่วนของ แกลบที่เราจะนำไปผสมกับดินปลูกนะครับ ก็เนี่ยครับวันนี้จ่าก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นแกลบดำจำนวน3กระสอบนะครับที่จะเผาในวันนี้ แล้วก็ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นท่อครับ ท่อปล่อง ไว้ระบายอากาศนะครับก็เป็นท่อเพื่อนๆจะใช้ท่อกลมหรือท่อเหลี่ยมแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ สำหรับท่อก็ให้โล่งๆกว้างสักขนาดนี้นะครับก็แล้วก็สำหรับกระป๋อง นะครับที่ต้องเตรียมนะครับก็เป็นกระป๋องสังกะสีครับ ก็เจาะรูเนี่ยครับเจาะรูให้ทั่วเลยครับรูเล็กๆให้ทั่วเลยแล้วก็บนหัวเจาะลักษณะนี้เพื่อที่จะ ให้ท่อระบายอากาศเขาสวมลงไปได้แบบนี้ นะครับก็สำหรับ เพื่อนๆที่เผาแกลบดำนะครับถ้าเราเผาไปนานๆแล้วนะครับ ท่อเนี่ยมันก็จะมีการอุดตันของ เขม่านะครับเวลาเพื่อนๆจะเผาครั้งต่อไปก็ดูที่ ท่อในท่อด้วยนะครับว่าเขาอาจจะตันแล้วก็เคาะเอาขี้เขม่าออกนะครับก็ ถ้าเราไม่เคาะเอาขี้เขม่าออกบางทีอากาศเขาเข้าไปไม่ได้มันก็ทำให้ไฟที่เราจะ เป็นเชื้อเพลิงมันดับ นะครับก็อุปกรณ์ ที่ใช้สำหรับที่จะใส่ ในกระป๋องนี้ก็จะเป็นไม้ เนี่ยครับเศษเชื้อเพลิงไม้แบบนี้นะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับใส่ให้เยอะที่สุดใส่ให้เต็ม นะครับสำหรับไม้นะครับเพื่อนๆที่จะตัดไม้ก็ให้ขนาดของเขาอย่าให้เกินขอบนะครับเวลาเดี๋ยวเราคว่ำกระถางไปแล้ว มันจะได้ ทำได้ง่ายนะครับถ้าไม้มันยาวเกินมันก็ทำให้การคว่ำกระถางมันก็จะโคลงเคลงนะครับก็อุปกรณ์หลักๆก็มีเท่านี้ครับ ก็ แต่วันนั้นจ่านะครับ ที่จะนำคลิปนี้มาบอกเพื่อนๆโอ้วันนั้นจ่าไป ที่ร้านขายวัสดุอุปกรณ์พวกพันไม้นะครับโอ้โหไปเห็นแกลบดำ นะครับ ก็ถุงก็ไม่ใหญ่มากครับ โอ้โหถามราคาบอกถุงเท่าไหร่บอกถุงละ15 บาทโอ้เป็น อะไรที่แพงมากครับถ้าเรามาทำเองแล้วก็ประหยัดลดต้นทุนมันก็จะช่วย ในการประหยัดยิ่งขึ้นนะครับเราก็ทำเองก็เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือจุดไฟกันเลยครับ ก็เพื่อนๆไม้ที่เตรียมไว้นะครับ ก็ใส่ลงไปเลยครับ ว่าเชื้อเพลิง เราใส่ไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ เพราะการเผาแกลบดำใช้เวลานานครับ เนี่ยครับ ก็ให้ได้แบบนี้นะครับตรงนี้ครับเพื่อนๆก็เราจุดไฟใน กระป๋องที่ใส่เชื้อเพลิงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการ จุดไฟก็จะเป็นนี่ครับ เศษพลาสติกหรือยางในรถยนต์นะครับ เนี่ยครับ ก็ใส่เขาลงไปนะครับเมื่อไฟติดไม้ดีแล้วแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะ คว่ำเจ้ากระป๋องนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่ปล่องควันแล้วก็จะได้ โรยแกลบดำ นะครับโรยแกลบที่เราเตรียมไว้นะครับ เนี่ยครับคว่ำแบบนี้นะครับแล้วนำปล่อง นะครับ มาสวมแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราโรยแกลบกันครับ ก็นี่ครับเพื่อนๆก็จ่าก็ โรยแกลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเขาก็จะเริ่มเผาแล้วก็เริ่มระอุ นะครับเนี่ยครับก็เป็น ปล่องระบายอากาศที่ ใช้สำหรับ ระบายอากาศเข้าไปด้านในเชื้อเพลิงแล้วก็ เผาไหม้นะครับก็ จะขอเน้นย้ำเพื่อนๆนะครับที่เผาแกลบดำแบบนี้เราต้อง จุดไฟในกระถางให้ติดไม้ให้ดีก่อนถึงดำเนินการคว่ำกระถางนะครับเพราะไม่งั้นแล้วถ้าเรา ไฟยังติดไม่ดีพอมันก็จะทำให้ ไฟในกระถางดับได้นะครับนี่ติดดีแล้วเขาก็จะพ่น ควันออกมาแบบนี้นะครับเขาก็จะระอุไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับแล้วเรามาดูกันครับว่าการเผาแกลบดำ3กระสอบในวันนี้เป็นยังไงนะครับ
ผ่านมา 4 ชั่วโมงแล้วนะครับ สำหรับการเผาแกลบดำนะครับ นี่ก็ท่อระบายอากาศก็มีควันออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็รอต่อไปครับก็เดี๋ยวก็คงจะเสร็จนะครับ ก็เพื่อนๆต้องคอยดูด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเผานานเกิน นะครับเขาจะเป็นขี้เถ้านะครับมัน ก็ จะไม่เป็นแกลบดำนะครับต้องคอยดูไว้นะครับถ้านานเกินจะเป็นขี้เถ้า
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแกลบดำ3กระสอบที่จะได้เผาไปในวันนี้นะครับก็เนี่ยครับ แสดงว่าปล่องคันที่เขาระบายความร้อนขึ้นมาแสดงว่าด้านในเชื้อเพลิงยังเหลือนะครับก็แสดงว่ายังเผาแกลบได้อีก กระสอบ2กระสอบได้เลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆทิ้งไว้นานกว่านี้นะครับเดี๋ยวแกลบดำเขาจะกลายเป็นขี้เถ้านะครับดำที่เผาในวันนี้เราต้องลดดับไฟเขาแล้วครับถ้าเราทิ้งไว้นานกว่านี้แกลบดำจะไหม้เกินไปจะกลายเป็นขี้เถ้านะครับก็จะนำไปใช้งานไม่ค่อยดีนะครับก็เนี่ยครับขนาดนี้กำลังดีนะครับเป็นแกลบดำหมดแล้วก็เดี๋ยวเราก็คลายเขาออกแล้วก็เอาน้ำนะครับลดลาดดับเขา นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่รับชมยังไงก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ่าด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอจนจบสวัสดีครับ